ช้างจะไม่มีวันเรียนรู้ในอีกหลายสิบสิ่งที่ที่มันควรจะรู้นะอย่างเช่นการถูต้นไม้ซึ่งมันควรจะเป็นนะ
อืม
หรือว่าการหยิบจับ เนี่ยหยิบจับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมีพฤติกรรมหมด เพราะฉะนั้นในแต่ละชั่วโมงของการออกอ่ะมันมีมันมีคุณค่ามากมันต้องออก ช้างเลี้ยงคอกมันจะมันจะรู้มันก็รู้เท่าคอกอ่ะรู้เท่านั้นแหละ
อืมครับ
เนี่ยนะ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 
แต่ต้นไม้ลำแรมเขาก็ถูเนาะช้างเขาไหนเขาไม่เป็นไรเนี่ย
เขาชอบด้วยซ้ำมันน่าจะโดนจุดอ่ะเหมือนเรา
โอ้โห
เราขอให้คนเกาแล้วเกาไม่โดนอ่ะ
ใช่ครับดูเนี่ยโอ้โห เกาหน้ามีแต่ อืมชอบจริงนะอืม อืม ผมชอบทุเรียน
ผมว่าไซส์นี้กำลังน่ารักเลย
เอาสู้แรงได้อยู่ถ้าโตวันนี้ใส่แล้วปิวเลยครับ